ท่าต่อไปค่ะท่าธนูตะแคงข้างแล้วนอนตะแคงด้านหนึ่งนะคะเอามือประคองคอไว้ พับขาขึ้นจับเท้าซ้ายค่ะดึงขายืดขึ้นบนแบบท่าธนู แล้วหมุนเข่ายกขาขึ้นหงายฝ่าเท้าอันนี้เป็นการยืดน่องนะคะ เกร็งหน้าท้องเบนเท้าไปด้านหน้าวางที่พื้นเบาๆงอขาพับกลับด้านหลังค่ะคว่ำหน้าท้องกดนวด ดึงขาไปด้านหลังค่ะยืดแอนเอวคราวนี้เราพับขาด้านล่างขึ้นมา support เอาไว้ค่ะ วางขาด้านล่างลงคลายท่าแล้วหมุนเข่ายกขาขึ้น หงายฝ่าเท้าดันส้น เบนขาพยายามไม่ทิ้งขาแรงนะคะ งอขาพับกลับมาข้างหลังคว่ำท้อง กดหลังเท้านวดเบาๆระวังเข่าและข้อเท้าค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะรอบนี้เราใช้กล้ามเนื้อเยอะขึ้นยืดขาไปด้านหลังแบบท่าธนูพับขาด้านล่างขึ้นมาแตะคราวนี้งอขาซ้ายแล้วเอาแขนคล้องค่ะอ้อมมือมาหลังศีรษะปลายนิ้วมือเกาะกันเสร็จแล้ววางขาด้านล่างลง คลายท่าค่ะหมุนเข่ายกขาขึ้นถ้าเรายืดไหวลองโน้มขาใกล้ศีรษะ เบนขาไปข้างหน้าเกร็งหน้าท้องวางเบาๆคว่ำหน้าท้องลงเป็นท่ากบค่ะจับหลังเท้ากดนวด เสร็จแล้วคลายท่าค่ะ ตะแคงตัวไปอีกฝั่งนะคะ คราวนี้เปลี่ยนมือซ้ายดันต้นคอพับขาขวามาด้านหลังใช้มือขวาจับเท้าดึงขายืด ลดเข่าค่ะไปท่ายืดขาหงายฝ่าเท้าดันส้นเท้าขึ้น เกร็งท้องเบนเท้าไปข้างหน้าวางเบาๆงอขาพับกลับมาค่ะคว่ำตัวลงกดเท้านวด รอบที่2ค่ะดึงขายืดไปด้านหลังนะคะงอขาด้านล่างขึ้นมาค่ะใช้ปลายเท้าดันขาไว้ วางเท้าลงค่ะหมุนเข่าหงายฝ่าเท้ายืดขาขึ้นสำหรับใครที่บาดเจ็บใต้ก้นเราเปลี่ยนมาจับใต้เข่าหรือใต้ต้นขาได้ค่ะ เบนเท้าไปข้างหน้าโดยวิธีเกร็งท้อง พับขากลับนะคะคว่ำหน้าท้องลงกดเท้านวดเบาๆรอบที่3ค่ะ ดึงขาไปด้านหลังพับขาด้านล่างแตะ งอขาลงมาใช้ข้อศอกขวาคล้องเท้าอ้อมมือหลังศีรษะนิ้วมือเกี่ยวล็อก ปล่อยเท้าข้างล่างวางลงทรงตัวนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วคลายท่าหมุนเข่าหงายฝ่าเท้ายืดขึ้น เบนเท้าไปข้างหน้าค่ะเกร็งท้องวางเบาๆงอขาพับกลับด้านหลังคว่ำตัวลงจับหลังเท้าแล้วกดนวด ครบแล้วคลายท่าด้วยการนอนพัก